แจ้งกำหนดการบำเพ็ญกุศล อุทิศถวาย หลวงพ่อสงวน ปภสฺสโร (เจริญสุข) ขอเจริญพรญาติโยมและศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ด้วยหลวงพ่อสงวน ปภสฺสโร (เจริญสุข) อดีตเจ้าอาวาสวัดไทยสิงขร และวัดไทยทุ่งมะพร้าว ได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2568 ทางวัดจึงขอแจ้งกำหนดการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย ดังนี้ วันศุกร์ที่วันที่ 10 ตุลาคม 2568 เวลา 20 นาฬิกา พิธีสวดพระอภิธรรม เพื่ออุทิศถวายแด่หลวงพ่อสงวน วันเสาร์ที่วันที่ 11 ตุลาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา พิธีทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศล ถวายแด่หลวงพ่อสงวน จึงเรียนเชิญญาติโยมและศิษยานุศิษย์ทุกท่านมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลโดยพร้อมเพรียงกัน ประวัติโดยสังเขปของหลวงพ่อสงวน ปภฑัสสโร (เจริญสุข) อายุ 85 ปี วันเกิด วันพฤหัสบดี เดือนมีนาคม พ.ศ. 2483 ปีมะโรง วันอุปสมบท วันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2539 ปีชวด วันมรณภาพ วันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ปีมะเส็ง